ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่ 355 ที่แท้ก็เป็นเจ้านี่เอง หือดื้อดึงไม่ยอมรับผิดแววตาของไปเซี่ยงเลี่ยเย็นเฉียบโดยสมบูรณ์ เขาถอยหลังหลายก้าวไพล่มือเอาไว้ข้างหลังจับตัวนางไว้ ขอรับเลี่ยฉางเหล่า สมาชิกคนหนึ่งเดินออกมาจากกลุ่มตระกูลไปเซี่ยงแล้วมองเจียงหลีด้วยสายตาเยาะเย้ยข้าเตือนเจ้าแล้วให้ส่งของมาแต่โดยดีดิ้นรนโดยไม่จำเป็นเสียเปล่า แค่เจ้าคนเดียวหรือเจียงหลีส่ายหน้าล้อเลียนไม่พอหรอก หึนางเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแววตาของคนผู้นั้นดำดิ่งแล้วรีบปล่อยพลังวิญญาณออกมาทันใดนั้นก็เกิดแสงสีทองปะทุขึ้นข้างหลังของเขา เกิดพายุบ้าคลั่งหมุนพัดเอาใบไม้ปลิวว่อนกลางอากาศ 6. เสียงคำรามของสัตว์ดุร้ายดังขึ้นสองเสียงปรากฏเนตรยานสองดวงที่ด้านหลังของเขาแล้ววิญญาณยุทธกำลังส่งเสียงคำราม หลิงเจี้ยงเจียงหลีกวาดสายตามองเรียบนิ่ง ภายใต้อิทธิฤทธิ์ของเชียนเหยียนรูปลักษณ์ภายนอกและการฝึกฝนของนางถูกปิดบังเอาไว้แม้จะสัมผัสได้แต่ก็รู้สึกเพียงพลังปราณของนางอยู่ระหว่างหลิงซื่อขั้นสูงและหลิงเจี้ยงขั้นต้น มิน่าละหลิงเจี้ยงตระกูลไปเซี่ยงผู้นี้ช่างมั่นใจในตัวเองยิ่งนักพึ่งพาตัวเองเพียงคนเดียวก็สามารถจัดการกับนางได้ ตอนนี้คุกเข่าขอร้องข้าซักข้าอาจเห็นแก่องค์หญิงเจ้าจะได้ไม่ต้องทรมานมากภายใต้การปกคลุมของวิญญาณยุทธของคนในตระกูลไปเซี่ยงผู้นั้นเริ่มมีพลังแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเขามองเจียงหลีด้วยสายตาดูแคลนมากกว่าเดิม ข้าอยากบอกว่าตอนนี้เจ้าคุกเข่าต่อหน้าข้าแล้วโขกหัวกับพื้น3 ครั้ง จากนั้นถอยไปโดยดีสภาพเจ้าจะไม่อนาถเท่าใดนักเจียงหลีตอบกลับ เจ้าเด็กนี้ยังกล้าพูดกับข้าเยี่ยงนี้อีกหรือคนผู้นั้นคำรามเกรี้ยวกราดแล้วปล่อยทักษะการต่อสู้โจมตีเจียงหลีทันที เจียงหลียืนอยู่กับที่ไม่ขยับราวกับตกใจกับพลังของเขาจนเสียสติแต่ทว่านางกลับปรายตามองคนพวกนั้นจนทั่วอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของพวกเขาแต่ละคนต่างมองเรื่องสนุกบนความทุกข์ของผู้อื่นด้วยสีหน้าเย็นชาสายตาที่มองนางนอกจากดูถูกแล้วยังเหยียดหยามอีกด้วย เปรียบตัวเองราวกับเมฆบนท้องฟ้าแล้วนางเป็นเพียงโคลนใต้พื้นรองเท้า ความโอหังเช่นนั้นไม่เพียงแต่พวกเขาคิดว่าเจียงหลีฝึกบำเพ็ญขั้นต่ำแล้วยังเป็นเพราะว่าพวกเขาเกิดมาเป็นตระกูลไปเซี่ยงด้วย ตายซะเถอะ ชายผู้นั้นเหาะทะยานขึ้นฟ้าเงาร่างและวิญญาณยุทธทั้งสองหลอมรวมเป็นหนึ่งยกมือชูหมัดพุ่งเข้าหาเจียงหลีลมหมุนรุนแรงมาพร้อมกับเสียงคำรามของวิญญาณยุทธมันสั่นสะเทือนจนใบไม้บนต้นไม้โดยรอบร่วงหล่นปลิวไสวและก้อนหินบนพื้นกระเด็นกระดอน เขาเข้ามาใกล้เจียงหลีจากทางอากาศยิ่งใกล้มากขึ้นเท่าไหร่สีหน้าก็ยิ่งดุดันมากเท่านั้น เจียงหลียืนอยู่ที่เดิมเงยหน้าขึ้นมาช้าๆมองสีหน้าตื่นเต้นมุทะลุดุดันของเขาในสายตาจากนั้นยกแขนข้างขวาของตนขึ้นอย่างไม่รีบร้อนแล้วรวบมือกำหมัดแน่น ในขณะเดียวกันผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้อยู่รอบๆเริ่มพูดคุยกันแน่นอนเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นต่างก็ดูถูกเย้ยหยันเจียงหลีแล้วพูดจาถักถางนางกันอย่างท่วมท้น ฮ่าฮ่านางบ้าไปแล้วหรือคิดไม่ถึงว่าจะกล้าเผชิญหน้ากับหมัดของไปเซี่ยงเฉวียนอย่าว่าแต่นางเลยแม้กระทั่งพวกเราก็ยังไม่กล้าประลองมือหมัดเล็กๆของนางปะทะเข้าไปแล้วเกรงว่ากระดูกแขนของนางข้างนั้นคงแตกละเอียดทั้งข้างแน่ ไม่ได้เป็นบ้าหรอก นางโง่ต่างหากเล่าแค่นางกำนันตัวเล็กๆคนหนึ่งจะมารู้ถึงพลังทักษะการต่อสู้ของตระกูลไปเซี่ยงอย่างลึกซึ้งถ่องแท้ได้อย่างไร ถุยถุยไอ้หยาหยาข้ามีอาจทนเห็นฉากนองเลือดที่ตามมาได้เสียดายจังเลยยังสาวยังสวยแท้ๆต่อไปคงกลายเป็นคนแขนกุดขาด้วนเสียแล้วสิ นั่นเป็นเพราะนางหาเหาะใส่หัวเองต่างหากเล่า ในขณะที่พวกเขากำลังสนทนากันราวกับตัดสินว่าเจียงหลีจะเป็นผู้ที่มีฉากหน้าอนาถยังมาดมั่นถึงภาพชัยชนะอันรุ่งโรจน์ของไปเซี่ยงเฉวียนแม้กระทั่งบนใบหน้าของไปเซี่ยงเลี่ยยังปรากฏรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ ตุ้ม ทั้งสองหมัดปะทะกันในที่สุดพลังวิญญาณมหาศาลระเบิดออกจากตำแหน่งที่สัมผัสกันแล้วกระจายสู่วงกว้างโดยรอบอย่างรวดเร็ว กรอบกรอบ เสียงกระดูกแตกหักดังขึ้น อ้ากกกกก เสียงร้องทุรนทุรายก็ดังขึ้นเช่นกัน พวกคนในตระกูลไปเซี่ยงที่อยู่รอบๆยังไม่ทันได้ตื่นเต้นก็ต่างพากันหน้าถอดสีเสียงนั้นเป็นเสียงของไปเซี่ยงเฉวียน ภาพจินตนาการแห่งชัยชนะในหัวแตกยับขณะนี้พวกเขาเห็นว่าแขนของไปเซี่ยงเฉวียนเละเป็นโจ๊กด้วยหมัดเดียวของสาวน้อยผู้นั้นแขนทั้งข้างบิดเบี้ยวผิดรูปร่างแม้กระทั่งวิญญาณยุทธด้านหลังของเขายังถูกหมัดสถานจนแตกสลายหายวับไปกับตา ส่วนเขาเองก็กระเด็นลอยไปไกล เป็นไปได้อย่างไร เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร ทุกคนต่างตกตะลึงด้วยสีหน้าหวาดกลัวและสายตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ นี่มันไม่เหมือนกับสิ่งที่พวกเขาคาดการเอาไว้ เสียงร้องทุรนทุรายของไปเซี่ยงเฉวียนยังคงดังความเจ็บปวดจากแขนหักเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการของคนทั่วไปเขาต้องการให้เจียงหลีลิ้มลองแต่เขาดันลองเองก่อน ร่างของไปเซี่ยงเฉวียนร่วงหล่นลงกลางกลุ่มคน และในขณะนั้นเองเจียงหลีก็ชักมือกลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ววิจารณ์อย่างเย้ยหยันเทียนเจียวของตระกูลไปเซี่ยงก็ได้แค่นี้เอง อากอากอาก ไปเซี่ยงเฉวียนที่ร่วงลงพื้นร้องทุรนทุรายกลิ้งไปมาเลี่ยฉางเหล่าข้านางข้านางซะข้านางขี้ข้าชั้นต่ำนี้ข้านางนางอ้ากกกก ใบหน้าของไปเซี่ยงเลี่ยพลันมืดมนเจียงหลีกล้าที่จะใช้วิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้เพื่อจัดการกับไปเซี่ยงเฉวียนต่อหน้าเขาความผิดนี้เพียงพอที่จะทำให้นางตายหลายพันครั้ง ไปตัดแขนตัดขานางพากลับไปรับโทษที่ตระกูลด้วยกันไปเซี่ยงเลี่ยออกคำสั่งฆ่าให้ตายง่ายๆคงน้อยไปสำหรับนางกระมัง ในที่สุดก็ยอมทิ้งโฉมหน้าผู้รากมากดีของพวกเจ้าแล้วหรือสีหน้าของเจียงหลีไม่เกรงกลัวเลยสักนิดน้ำเสียงที่พูดของนางเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง ไปเซี่ยงเลี่ยยังคงมีสีหน้ามืดมนขี้เกียจจะต่อล้อต่อเถียงกับนาง สาวกและลูกศิษย์ของตระกูลไปเซี่ยงต่างลงมือปลดปล่อยวิญญาณยุทธโจมตีล้อมรอบเจียงหลี แน่นอนว่าพวกเขาทราบดีว่าการร่วมมือกันไม่ช่วยอะไร ดังนั้นสาวกหลายพันคนที่จับเจียงหลีล้วนเป็นหลิงเจี้ยงระดับสูงในขณะที่คนที่เหลือรวมตัวกันเหนียวแน่นเพื่อป้องกันไม่ให้นางหลบหนี สาวกหลายคนปิดล้อมเด็กสาวและเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอาจกล่าวได้ว่าตระกูลไปเซี่ยงได้เสียหน้าอย่างไรก็ตามสถานการณ์ที่น่าเศร้าของไปเซี่ยงเฉวียนช่างน่าอนาถและพวกเขาไม่กล้าที่จะประมาทเกินไป นางมีบางอย่างแปลกไปพวกเจ้าอย่าได้ประมาทไปเซี่ยงเลี่ยเอ่ยเตือน เข้าใจขอรับฉางเหล่า สาวกหลายคนตอบสนองในเวลาเดียวกันปลดปล่อยวิญญาณยุทธของพวกเขาแรกเริ่มทุกคนต่างปล่อยวิทยายุทธอันเลื่องชื่อของแต่ละคนออกมาเพื่อโจมตีเจียงหลี พวกเขาได้ซึมซับเซียนมาจากไปเซี่ยงเฉวียนจึงไม่ต่อสู้กับเจียงหลีในระยะประชิด การโจมตียิ่งนี้พวกเขาแน่ใจว่าเจียงหลีไม่มีทางต้านทานได้และบาดเจ็บสาหัสจากนั้นไร้พลังสู้กลับมาแล้วปล่อยให้พวกเขาฆ่าแกงนาง ตุ้มตุ้ม ความวาวับของทักษะการต่อสู้ที่หลากหลายนั้นเกี่ยวพันกันแพรวๆและยอดเยี่ยมทิ่มแทงตา เจียงหลีแทบจะไม่ขยับกระเตื้องจึงทำให้การโจมตีเหล่านั้นตกลงมาใส่ร่างของนาง นางบ้าไปแล้วหรือไร ตกใจจนโง่ไปแล้วหรือ ความผิดปกติเช่นนี้ทำให้พวกเขาไม่เพียงแต่คิดในใจแต่กลับลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้พวกเขาก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน ความแวววาวค่อยๆสลายไปพร้อมกับฝุ่นละอองที่เพิ่มขึ้นเผยให้เห็นร่างสูงตระหง่านที่ยืนอยู่ข้างใน ปะเป็นไปได้อย่างไรไม่เป็นไรเลยสักนิดหนึ่งในสาวกเอ่ยขึ้นอย่างตกตะลึง ไม่เพียงแต่เขาเท่านั้นคนอื่นๆก็มองเจียงหลีอย่างหวาดผวาเช่นกันนี่เป็นสัตว์ประหลาดที่ฆ่าไม่ตายหรือไร จากนั้นไปเซี่ยงเลี่ยกลับเห็นเงาของเต่าเสวียนกังเลือนรางที่ข้างหลังนางและบนร่างของนางยังมีชุดเกราะแสนสวยงามอีกด้วย เป็นนางนี่เอง ม่านตาของเขาหดลง ตอนนี้ถึงคราวของข้าแล้วสินะเจียงหลียกยิ้มมุมปากรอยยิ้มนั้นช่างชั่วร้ายและยั่วยวน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ